เอาล่ะพีทคุณทำได้ดีมากเลย คุณได้สะสมเงินมาถึงหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะ คุณเล่นมาเกือบปีนะโอ้โห เล่นมานานเกือบปีเพิ่งจะได้หนึ่งหมื่นบาทนี่นะ ภาคต่อไปข้อต่อไปมีมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับ ใครเป็นนายกของประเทศคนโสดนะครับหนึ่งฟิล์มสองตามสามพีทสี่ร็อกนะครับ ใครเป็นนายกของประเทศคนต่อไปนะครับ ของคนโสดนะครับ คุณสามารถโทรหาคนตายหรือคนอยู่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะให้ทีมงานโทรหานะครับ คุณจะโทรหาผมขอโทรหาคนตายทำไมอะครับ เพราะว่าตาผมชอบดูรายการนี้มากเลยอะครับ ไม่รู้ว่าทำไมอะ ได้เลยครับ ผมจะโทรหาคนตายให้นะครับ
โอ้ว่าไงหลานรัก
ครับคุณตาใครเป็นนายก
โอ้หลานรักตาไม่ค่อยว่างเลยนะครับ ตาไม่ค่อยว่าง
ใครเป็นนายกของประเทศคนโสดนะครับ คุณตา มันมีช้อยให้เลือกอยู่ครับ คุณตา คุณตาอย่า
ตาบอกแล้วไงไม่ค่อยว่างมันอยู่ในนรกมันร้อนไอ้สัตว์
อุ้ยคุณตาเข้าประเด็นสักทีดิครับ คุณตาลอง
โอ้ตาชอบซุยซุย
ฟังผม โอ้ยคุณตาทำใจดีๆครับ คุณตาฟังผมครับใครเป็น
ไม่ฟังตา ฟังตาก่อน ตาชอบสอยดากไอ้พีทมากเลย
ว่าคุณ เวลาก็จะหมดแล้วนะก็จะหมดแล้วนะ
ปากไปซะ ฟังตานะ
โอ้เยี่ยมกว่าจะได้ ใครเป็นนายกประเทศของคนโสดนะครับหนึ่งฟิล์มสองร็อกสามตามสี่พีทนะครับ
ตาชอบสอยดากมาก เคยผิดไงโง่ ตาบอกว่าตาชอบสอยดาก
โอ้ยโถ่ยตาบอกมาสักทีก็จะหมดเวลา
ทำไม
บอกตาตาบอกมาสักที
ตา บอกว่า ไอ้พีทไง ไอ้พีทอะ
โอ้ดูเหมือนว่าเขาจะกดดันมากเลยครับตอนนี้ ผมขอตอบไปว่าไอพีทครับพ่อตาผมบอกงั้น ผมคิดว่า มันน่าจะผิดนะครับ ผมคิด อี ไหนตาว่าไอพีทมันเก่งนะเก่งนะไอ้ โอ้ย ไอ้เหี้ยตาเอ้ย อย่าลืมกดติดตามให้กูด้วยนะครับ กูเหนื่อยมากเลยครับไอ้เหี้ย